สวัสดีค่ะ นิชาทารอต เป็นยังไงกันบ้างคะ 28 กุมภาวันนี้วันศุกร์ สุขสดใสสบายใจร่าเริงแจ่มใสนะคะ วันนี้มาเช็คพลังใจมาเช็คสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้หน่อยค่ะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ In Throne คุณเอาอยู่ในทุกเรื่อง คุณสามารถควบคุมความรักควบคุมกำลังใจที่ดีอยู่ในตัวคุณ คุณเอาอยู่ในทุกเรื่องนะคะ คุณแข็งแกร่ง พุ่งทะยาน มี passion และมีกำลังใจ เราเลือกที่จะเติบโตพุ่งทะยานไปข้างหน้าสุดกำลังเลยนะคะ ใครมีกำลังเท่าไหร่วันนี้ใส่ไปสุดกำลังเลยค่ะ อุดมสมบูรณ์ มุ่งไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ ความเพิ่มพูนความสบายใจในวันศุกร์นะคะ พลังงานวันศุกร์วันนี้ มีแต่ความสุขและความอุดมสมบูรณ์ที่อยู่ในหัวใจของคุณนะคะ สายลมจอยค่ะ สายลมพัดผ่านมาให้เรารู้สึกสบายใจ สายลมแห่งความรักหวนพัดมาให้เราได้รู้สึกดีๆ ขอบคุณสายลมที่พัดผ่านมาทำให้เราสบายใจแจ็คพอตค่ะ ใครพลังงานนี้นิชาขอรับไว้ด้วยโดยคนนะคะ แจ็คพอต ยังไงแจ็คพอต ความโชคดีกำลังวังชา คุณมีกำลังวังชา เพราะคุณแข็งแกร่ง คุณเข้มแข็ง คุณมุ่งมั่น คุณใจดีและคุณมีความสุขค่ะ พลังงานวันนี้ให้ทุกคนยังคงมีความสุขมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ แจ็คพอต เหมือนเราโชคดีในทุกๆวันนะคะ ใครอธิษฐานอะไรไว้ เขาบอกว่าคำอธิษฐานที่ดีที่สุดก็คือการที่เราให้เราลืมคำอธิษฐานไปให้หมด เพราะว่าเราสมปรารถนาในทุกๆวันอยู่แล้วค่ะ อธิษฐานอะไรไว้ The Chariot ค่ะ ทุกอย่างคุณเอาอยู่ control ได้นะคะ The Chariot คือผู้ที่มีความมุ่งมั่นและมีพลังกายพลังใจ สามารถที่จะมุ่งมั่นและทะยาน ใครติดต่อค้าขายการต่างประเทศ หรือตัดสินใจที่จะไปเรียนต่างประเทศ เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงและถึงเวลาที่ กำลังกายกำลังใจปลุกขุนพลในตัวคุณออกมาค่ะ คุณเอาอยู่ในทุกเรื่องนะคะ The Chariot ไม่ว่าชีวิตจะเจอเรื่องใด คุณเอาอยู่ในทุกๆเรื่องค่ะ The Chariot ผู้มุ่งมั่น ไม่ว่าหนทางข้างหน้าจะพบมืดหรือสว่าง จะขาวจะดำ คุณเอาอยู่ในทุกเรื่องนะคะ อุปสรรคอันใดคุณก็ไม่กลัว เพื่อที่คุณจะก้าวไปสู่ The Fool เริ่มต้นใหม่ค่ะ The Fool คือศูนย์ เซตทุกอย่างใหม่ด้วยหัวใจของคุณนะคะ รีเซ็ตระบบใหม่ ตั้งโปรแกรมใหม่ว่าคุณอยากจะให้สิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณ คุณสามารถเป็น The Fool ผู้ที่อิสระเสรี อยู่ท่ามกลางธรรมชาติสายลมแสงแดดเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง The Fool ผู้มีความสุข และบางเรื่องที่เราไม่รู้ และเราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องนะคะ เรื่องไหนที่ทำให้เราไม่สบายใจ เราไม่ได้คิดเดินทางไปข้างหน้ามองดูแสงตะวันเช้าวันใหม่ ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความร่าเริงสดใสและเป็นตัวเองอย่างแท้จริง ได้เวลาออกเดินทางเพื่อเอาอิสรภาพและความสุขและความสบายใจของคุณกลับคืนมานะคะ The Fool ไม่ว่าโลกจะหมุนเวียนไปอย่างไร สุดท้ายเราจะต้องกลับมาที่ตัวเอง ศูนย์ รีเซ็ตใหม่ค่ะ Page of Swords เด็กผู้มีความมุ่งมั่น ความคิดของเขาทรงพลัง อยู่ท่ามกลางความรักที่มีให้กับตัวเอง อัศวินผู้นี้ใส่เสื้อสีแดง อัศวินน้อย เด็กถือดาบ ความคิด ความหวัง กำลังใจ ความมั่นใจอยู่ในเด็กคนนี้นะคะ เขามุ่งมั่นเพื่อที่จะทำตามความฝันและสิ่งที่เขาต้องการจริงๆ ความอุดมสมบูรณ์ ทุกสิ่งทุกอย่าง เด็กน้อยคนนี้ไม่กลัวสิ่งใดค่ะ เขาไม่ได้มีสิ่งใดที่ต้องกลัว เพราะเขามั่นใจในตัวเองและเอาอยู่ทุกเรื่อง ถึงเวลาแล้วค่ะ Judgment ได้เวลาประกาศผลแห่งคุณงามความดีที่คุณได้ทำไว้นะคะ ได้เวลาสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณ เราทำสิ่งไหนไว้ สิ่งนั้นจะย้อนกลับมาหาเราเสมอนะคะ The Sun ค่ะ เป็นไพ่ที่ดีที่สุด The Sun คือทุกสิ่งทุกอย่างสว่างสดใส แสงทองแห่งวันใหม่ ฟ้าเปิด ทุกอย่างเปิด โชคเปิด ทรัพย์เปิด ทุกอย่างเปิดต้อนรับชีวิตของคุณนับจากนี้ไป จะสว่างสดใสเต็มไปด้วยความสุขและความอุดมสมบูรณ์ เท่าที่คุณอยากจะมีในทุกๆด้าน ความรัก การงาน การเงิน สุขภาพ The Sun กลับมาเป็น The Sun ผู้ทรงพลังและมีความสดใสในตัวเองนะคะ พลังงานนี้นิชาขอรับไว้ด้วยคนนะคะ ให้คุณเป็น The Sun มีแสงสว่าง มีความหวัง มีกำลังใจในทุกวัน ประสบความสำเร็จ กอดเด็กน้อยคนนี้ด้วยความรักทั้งหมดที่คุณมีนะคะ กอดตัวเองมากๆ ชีวิตของคุณ สมดังที่คุณอธิษฐานไว้ทุกประการค่ะ ทุกประการ ทุกอย่างที่คุณหวังไว้ มันจะสำเร็จและลุล่วงดังที่คุณต้องการนะคะ นิชาขออวยพรให้ทุกคนมีแต่ความสุขความสำเร็จ มีแจ็คพอต คำอธิษฐานของคุณขอให้เป็นจริงตามที่คุณตั้งใจไว้นะคะ สวัสดีค่ะ เฮงเฮงรวยรวยปังปัง สุขสมหวังในทุกๆด้านนะคะ สวัสดีค่ะ